เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และนี่คือเกม Dragon Ball Z นะครับผม และตอนนี้เรากำลังจะไปฝึกวิชากันนะครับ หลังจากที่เบจิต้าและก็ทั้งฝึกวิชาเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าโกฮังกับโงกุลกำลังจะเข้าไป
I like your new look.
แต่งตัวแบบนี้ก็ เหมาะดีนี่นะ
I assure you, your training will be for nothing.
การฝึกวิชาของ พวกแกน่ะมันเปล่าประโยชน์ อ้าวทำไมพูดแบบนี้ ล่ะ
Good luck with your training.
พยายามฝึกวิชาเขานะครับ
Vegeta and Trunks may not have been enough to take down Cell.
ไม่รู้ว่าลำพังพวก เบจิต้าจะเอาชนะเซลล์ได้หรือเปล่าฝากด้วยนะทั้งสองคน
Gohan, Goku, we're counting on you.
ใครจะคิดเล่าว่าโกฮังจะกอบกู้สถานการณ์ได้
All right.
ดีละโกฮัง ฝึกวิชาเพื่อเอาชนะเซลล์กันเถอะ ได้ครับคุณ พ่อ
You two keep leaving me in the dust.
พวกนายคงทิ้งห่างพวกเราไปอีกแล้วสินะ โถ่เอ้ยคุณเทชินฮัง ปืนใหญ่พลังจิตของคุณก็สุดยอดแล้ว โอเค ไปฝึกวิชากัน1 วันในโลกเท่ากับ1 ปีในนี้ ตอนสู่อีกขั้นของซูเปอร์ไซย่า
Training
การฝึกวิชาที่หนักหน่วงของนักรบ
Super Saiyan.
Wow, it's nothing but
ขาวโพลนไปหมดเลยฮะ
white space. My body feels
ร่างกายก็หนัก
heavy.
ร้อนแล้วก็หายใจลำบาก ด้วย
It's so hot I can barely breathe.
ลองออกไปด้านหน้าสิ กว้างพอๆกับโลกเลยนะ ระวังอย่าให้หลงละ ถ้าไม่อย่างนั้นอาจตายได้
So, we're gonna spend a year in here?
อยู่ในที่แบบนี้ 1 ปีเลยเหรอ
Let's get right into it. After all, it's not like we're here on vacation.
เริ่มฝึกวิชากันเลย เถอะ เราไม่ได้มาเที่ยวนะ
First things first, we're gonna make you a Super Saiyan.
ก่อนอื่น ต้องทำให้โกฮัง เป็นซูเปอร์ไซย่าให้ได้
Me? A
ซูเปอร์ไซย่า
Super Saiyan?
ผมน่ะเหรอ
I don't know if I have what it takes.
ผมไม่รู้จะทำได้ไหม
Of course you do.
แน่นอน ลูกทำได้
Don't forget you got Saiyan blood running through your whole body.
ลูกก็สืบ สายเลือดจากชาวไซย่าโดยแท้นะ
All that said, any real type of training we need to do isn't gonna happen until you're a Super Saiyan.
ก่อนอื่น ลูกต้องเป็นซูเปอร์ไซ ย่าให้ได้ซะก่อน แล้วหลัง จากนั้นค่อยมาฝึกวิชาอย่างเอาจริงเอาจังกัน
Aren't I just gonna waste your time
ผมอาจเป็นตัวเกะกะในการฝึก วิชาของคุณพ่อก็ได้
and get in your way?
Well, yeah, at first.
ก็ช่วงแรกๆแหละ นะแต่พ่อตั้งใจจะฝึกให้มีพลังที่เหนือกว่าซูเปอร์ไซ
But don't get me wrong. I'm planning on going completely beyond Super Saiyan when the time is right.
ย่าให้ได้
I've got plans for you too.
แต่ว่าโกฮัง
I want you to get even stronger than that.
พ่อตั้งใจจะให้ลูกเหนือกว่าพ่อในตอนนั้นไปอีก นะ
I know you.
What?
เอ๊ะ
Me?
ผมน่ะเหรอ
Stronger than you?
จะเหนือกว่าคุณพ่อ
Yep.
ใช่
If anyone can do that,
พ่อคิดว่า
it's you.
ลูกจะต้องเป็นแบบนั้นได้แน่
Man,
งั้นเหรอ
I
ผมจะเป็นได้ จริงๆเหรอครับ
hope I
ใจเย็นหน้าไม่ได้บอกให้เป็นอย่างนั้นทันทีซะหน่อย
We'll take it nice and slow at first.
ไม่ต้องรีบร้อนหรอกนะเราค่อยๆฝึกกันไปนะโกฮัง
Now that's enough talking.
แต่ขั้นแรกเรามาอุ่นเครื่องเบาๆกันก่อน ต้องเป็นซูเปอร์ไซย่าตั้งแต่เด็ก ถึงจะบอกว่าเป็นการอุ่นเครื่องก็เถอะ แต่ว่าไม่ต้องออมมือนะ ไม่ออมมือหรอกครับ นี่นะ
On.
กักอสูร เฮ้ย
Still got more in you.
ทำผิด เป็นอะไรไปแล้วโกฮัง ยังไหวอยู่ครับคุณพ่อ ตายซะคุณพ่อ ลำแสงปีศาจ
Huh?
เฮ้ย เอาแล้วนะ เข้ามาเลย ดีมากโกฮังแบบนั้นแหละ เฮ้ยลบจากอสูร เฮ้ยเอ้ยอุ้ย เฮ้ย แรงจัด เอาละ ต่อยไม่โดน เฮ้ยลบ แค่ฝึกวิชาวันแรกเดี๋ยวใจเย็นพ่อเดี๋ยวก็อยู่ไม่ถึงวันพรุ่งนี้หรอก
Definitely getting the hang of things, that's for sure.
สมกับที่ผ่านศึกหนักมา ครับผม โอ้ย ลบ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  ลำแสงถล่มมันสวนโอ๊ะ เฮ้ยเบรกการ์ด เอาละ
Let's stop there for now, Gohan.
ตายซะ ลำแสงถล่มมัน
Body felt like it was doing more than
ไม่ใช่แค่ การอุ่นเครื่องสินะฮะ
heating up.
สู้ในห้องนี้ลำบากเอาการเลยนะ
It is. But your techniques and movements are pretty great.
การใช้ท่ากับการ ใช้ร่างกายยอดเลยนะ สมกับที่พิกโลสั่งสอน
I'm betting you've got Piccolo to thank for all that.
มา
Guess that means we can move straight on to Super Saiyan training.
งั้น ต่อไปจะเริ่มฝึกวิชาเพื่อเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยนะ
What do you...
ครับ ต้องแปลงร่าง
No, no, no. All you're doing is raising your energy.
ไม่ใช่ แบบนั้น
It's not enough.
อย่างนั้นมันแค่ทำให้พลังเพิ่มขึ้น เท่านั้นเอง
You need to get angry to become a Super Saiyan.
ซูเปอร์ไซ ย่าน่ะ ต้องเริ่มต้นด้วยความโกรธซะก่อน
Get angry! Let out all your rage!
โกรธสิ เอาให้ฟิวขาดไปเลย
I'm trying.
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ
I can't get angry, though.
ผม ก็โกรธไม่ได้นะฮะ
You right away, and that's okay.
มันคงไม่เก่งขึ้นในทันทีทันใดหรอกนะ
He and Vegeta had to go through a lot before we got
ทั้ง พ่อทั้งเบจิต้าต่างก็เคยลำบากกันมา
There's no need to rush, Gohan.
ไม่ต้องรีบหรอกนะโกฮัง
Right.
ครับ ย้อนเวลาไปเล็กน้อยพ่อลูกเบจิต้าที่เสร็จสิ้นการฝึกวิชา ไปหาเซลล์เลย หลังจากโงกุลและโกฮังเข้าไปฝึกวิชา
All right.
เอาละ ไปกันเถอะ
I'm coming too.
ผมไปด้วย
Very well.
ตามใจสิ ก่อนอื่นต้องไปหาเซลล์ ครั้งล่าสุดที่เจอมันน่าจะเป็นแถวนี้แหละมั้ง นั่นไง
So this is
จิตสัมผัสของเซลล์
the others
นั่นมันบ้านท่านพุทธเต่าที่พวกคาคาราชอบมาสุมหัวกันนี่เนอะ
challenge.
เจ้านี่ก็น่าจะเก่งเอาเรื่อง เอาละใกล้ถึงแล้ว
Easy.
ไอ้พวกกระจอก เกะกะหน่อย ฉันในตอนนี้เนี่ย ไม่มีใครหยุดได้ทั้งนั้น
When we find Cell, keep your hands off.
เจอเซลล์แล้ว
He's mine.
มันเป็นของฉัน
I don't see 18 anywhere.
ไม่เห็นหมายเลข18 เลย
She's got to be hiding somewhere on one of these islands.
ซ่อนตัวอยู่ในเกาะแถวนี้สินะ
Very well.
ก็ได้
Listen up, 18.
ได้ยินไหมหมายเลข 18โผล่หัวออกมา
You better make your presence known.
ซะ
If you don't, I'm going to start destroying these islands one at a time until I find you.
ไม่งั้นฉันจะทำลายไปทีละเกาะ เลยเข้าใจ ไหม จนกว่าจะหาแกเจอ
So she won't come out.
ไม่ออกมาใช่ไหม
She's not making
ชอบทำให้วุ่นวายจริงๆ
You're
แกคือเบจิต้า
Vegeta! So you're Cell.
แกคือเซลล์สินะ
That's
เจ้านั่น
Vegeta!
เบจิต้า
And what is it that you think you're doing?
อุตส่าห์ดั้น ด้นมาทำอะไรที่นี่เหรอ อย่าบอกนะว่า
Don't tell me you think you can stop me.
คิดจะมาล้มข้าคนนี้
I didn't come here to stop.
ไม่ได้มาล้ม
I came here to tear you limb from limb.
แต่จะ ทำให้แกแหลก ไม่เหลือร่องรอยเลยต่างหาก
Tear me limb from limb, you?
ทำให้ฉันแหลกเนี่ยนะ ยังเก้น่ะเหรอ
<laughs> That's hilarious. Oh, but I'm getting so tired of hearing
แก คงได้แต่เอือมระอากับคำพูดเหลวไหลที่ไร้สาระนั่นสินะ
Take a good long look, Cell.
ดูให้ดีแล้วกันนะเซล
I'm going to beat that stupid grin right off that annoying face of yours.
ฉันจะลบ รอยยิ้มแสยะที่น่า รังเกียจของแกออกไปซะ เย็ดเข้ ซุปเปอร์ไซย่า1ขั้น4สายเน้นพลังของเบจิต้า เย็ดเข้เอาแล้ว เฮ้ย หยิบรถพลังของฉันคนนี้ซะ ปืนใหญ่กาลิก เฮ้ย อย่ามาอวดดีหน่อยเลย ฝีมือแค่นี้เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ย ชาร์จก่อน ฉันจะให้แกเห็นนรกเดี๋ยวนี้แหละ น่าสนุกดีนี่ สนุกตรงไหนฮะ คนเล่นต่างหากเราที่สนุก เอานี่ไปกินซะ ไม่กินเว้ยนี่มาตีนี่หว่า ขึ้นเตา อันนี้ก็ไม่กิน โดนนี่ไปซะ บิ๊กแบง แอคแท็ก เอาจริงแล้วเว้ย เป็นไงล่ะ รู้ถึงพลังของเจ้าชายชาวไซย่าหรือยัง บิ๊กแบง แอคแท็ก ฉันไม่ยอมหรอก เรื่องพันนี้ กระจอก
Looks like I'm a little too much for you to handle now, aren't
ดูเหมือนการฝึก วิชาจะทำให้เกิดความแตกต่างมากเกินไปสินะ
I? <laughs> How is this happening?
บ้านะ
You're Vegeta, right?
แกเบจิต้าจริงๆเหรอ
I mean, Vegeta? Wrong.
ไม่ใช่แล้ว
I
ฉันคือ
Super Vegeta!
ซูเปอร์เบจิต้าต่างหากล่ะ
Whoa, that power level is huge!
รู้สึกถึงพลังมหึมาเลยนะ ยอดเลย
Amazing.
นั่นมัน
So that's the new and improved.
เบจิต้าคนใหม่
So, is Trunks that strong too?
ทรังก์ก็คงแข็งแกร่ง ขึ้นขนาดนั้นเหมือนกัน
I don't see Goku or Gohan anywhere.
โงกุลกับโกฮังก็ยังไม่ได้มาด้วยสินะ เอ๊ะ
It's the androids.
พวกมนุษย์ดัดแปลง มาอยู่ใน ที่แบบนี้หรอกเหรอเนี่ย
They were here the whole time? Cell,
เซล
Vegeta, Trunks,
เบจิต้า แล้วก็ทรังก์
they don't know they're here, do they?
ไม่รู้ตัวเลย ถ้าไม่เข้าไปใกล้ในระยะ10 เมตรแล้วก็รีโมท
I've got to be within 10 yards of them
จะใช้งานไม่ได้ผล
for the remote control.
เอาละ
You've used up all your power and still you couldn't muster the strength to fight me.
ดูเหมือนว่าแกจะปล่อยพลังออกมา เต็มที่แล้วจริงๆ แต่ก็ได้แค่นั้นแหละนะ
Very disappointing.
ทำให้ฉันคนนี้ผิดหวังจริงๆบอกเอ้
Oh, this can't be.
ย บ้าที่สุด
This can't be. If I could only gain the energy I need to fight you with my perfect body.
ถ้าฉันได้เป็นร่างสมบูรณ์แล้วก็นะ
What's that? You actually think getting that perfect body of yours will be enough to defeat me?
ถ้าแกได้ร่างสมบูรณ์ แกคิดว่าจะไม่ แพ้ฉันคนนี้ อย่างนั้นเหรอ
<laughs> Of course.
ก็ใช่นะสิ
I wouldn't lose to the likes of you.
มันเป็นทาง แพ้คนอย่างแกเด็ดขาด
Okay.
เอาละ
Now,
ภายในระยะ10 เมตร เข้ามาใกล้
I should be within 10 yards of them.
แล้ว
I gotta make sure I shut 18 down,
ถึงจะใช้รีโมทนี้หยุดการเคลื่อนไหว
then destroy her.
ของหมายเลข 18แต่ว่าถ้าไม่ทำลายก็จะถูกเซลล์ดูดกลืนไป
Otherwise, Cell's going to absorb her. This is my only shot.
โอกาสมีแค่ ตอนนี้เท่านั้น
Better make it count.
See ya.
แล้วเจอกันนะ คิดอะไรของนายเนี่ยกูริลิน แต่ฉันเข้าใจนายนะ
Huh? You.
นายมัน
That's
อย่าบอกนะว่าเป็นรีโมท
an emergency shutdown remote control.
บังคับให้หยุดฉุกเฉินหมอนั่น
Why does he have that?
ทำไมมันถึงมีได้
Sorry,
คุณบูมา
Bulma.
ผมขอโทษ
Eh?
เอ๊ะเหยียบปุ่มไม่โดน
Go on, get out of here while you still can.
หนีไปได้แล้ว
Avoid Cell and live your life.
อย่าให้เจ้า เซลล์มันดูดเข้าไปได้นะขอร้องละ
Why did
ทำไมถึงพังเครื่องนั้นซะ
you destroy that?
ล่ะ
That was your only chance!
น่าจะเป็นโอกาสไม่ใช่เหรอ
It's
ก็มัน
If I could achieve that perfect power,
ถ้าฉันได้เป็นร่างสมบูรณ์แล้วก็พลังความเร็วท่าต่อสู้สมองพลังจิต
speed, technique, intelligence,
ทุก อย่างจะสมบูรณ์แบบ
I would be perfect in every computer told me as much.
คอมพิวเตอร์ตอบว่าแบบนั้น
Is this true? Could achieving this perfect form of yours actually close the gap between us?
เห็นอยู่ทนโท่ว่าแตกต่าง กันขนาดนั้น แกยังจะพูดอีกเหรอว่าถ้าเป็นร่างสมบูรณ์ได้แล้วแกคิดจะเอาชนะฉันคนนี้ได้น่ะเหรอ
How many times are you gonna make me repeat?
จะให้ พูดซ้ำสักกี่รอบกันเล่า
You would have no hope of defeating me.
อย่าง แกน่ะ ต้องเอาชนะได้แน่นอน ถ้ามี
At least not as you are right now.
ฝีมือแค่นั้นแหละนะ ฮึม
Father,
คุณพ่อ
don't tell me you're...
อย่าบอกนะ
You Saiyan
พวกแกชาวไซย่าน่ะเป็นชนเผ่านักรบตั้งแต่รากเหง้า
warriors through and through. Thinking
อยากลองสู้กับ
least test
ฉันที่กลายเป็นร่างสมบูรณ์ดูไหมล่ะ
perfect form.
Fine, I'll fall for your little ruse.
ก็ได้ จะเป็นกับดักของแกหรืออะไรก็ช่าง
This perfect form you've been babbling on about.
ไปเปลี่ยนเป็นร่างสมบูรณ์มา ซะ ไปสิ
Father!
คุณพ่อ เฮ้ย
My father may be willing to let you go, but I'm not!
ถึงคุณพ่อจะ ปล่อยไปแต่ฉันไม่ปล่อยไปหรอก
Hey, Vegeta!
เฮ้ยเบจิต้า
Do something
ทำอะไรสักอย่างกับเจ้านี่หน่อยสิ
Yeah.
เอ๊ะ
18.
หมายเลข18
So she was hiding there the whole time.
หลบอยู่ในที่แบบนั้นงั้นเหรอ เจ๊ย
Hey!
เฮ้ย
Cell knows where you are!
เซลล์มันเจอตัวแล้วนะ
No!
แย่แล้ว
You're not going anywhere!
ไม่ปล่อยให้เป็นร่างสมบูรณ์หรอก
Don't even think about
อย่ามาขวางนะทรัง เยเค
You!
แก
I'm so close
เวลาที่ฉันจะกลายเป็นร่างสมบูรณ์ได้มาถึงแล้ว
Father, what you're doing is wrong!
คุณ พ่อเป็นอะไรไปครับ
We can't let him absorb 18!
ปล่อยให้หมอนั่งกลายเป็นร่างสมบูรณ์ไม่ได้นะ
Where's your sense of pride?
น่าสมเพชจริงๆ ไม่ อยากเห็นแล้วว่าเซลล์
Don't you want to see how much stronger he can get?
มันจะเก่งขึ้นขนาดไหน
No. I've seen enough bloodshed and destruction in my future!
ผ มไม่อยากดูอะไรแบบนั้นหรอก เพราะผมเห็นอนาคตที่เหมือนกับนรกมามากพอแล้ว หมัดแสงอาทิตย์ เยละสิ ตาฉัน
No!
หยุดนะ
18!
หมายเลข18
No!
บ้าเอ้ย
We're finally going to see this
ได้เวลากลายเป็นร่างสมบูรณ์แล้วสินะ คราวนี้อย่าทำให้ผิดหวังอีกแล้วกัน
for sure.
โปรดติดตามตอนต่อไป